นายสุเมธ ธีรนิต นายอำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมคณะเจ้าหน้าที่นักธรณีวิทยาเข้าสำรวจน้ำตกแท่งหินอัคนี เพื่อเตรียมเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัด น้ำตกดังกล่าวมีชื่อเรียกตามท้องถิ่นคือน้ำตกซับภู ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ สิบสาม บ้านซับเจริญ ตำบลยางสาว อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ มีความสูงราว สิบ เมตร และจะมีน้ำไหลตลอดทั้งปี เนื่องจากพื้นที่โดยรอบยังมีความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า ขณะที่นายนิวัฒน์ บุญนพ ผู้อำนวยการส่วนประสานและสนับสนุนวิชาการกรมทรัพยากรธรณีระบุว่า สาเหตุที่น้ำตกดังกล่าวมีความโดดเด่นเป็นที่น่าอัศจรรย์สำหรับผู้พบเห็น คือตัวน้ำตกจะไหลผ่านแท่งหินอัคนี เกิดจากการปะทุของภูเขาไฟเมื่อประมาณ แปดถึงสิบ ล้านปีก่อน โดยแท่งหินศิลาจะมีรูปร่างเป็นลักษณะสามเหลี่ยมไปจนถึงหกเหลี่ยมโผล่ขึ้นมาจากใต้พื้นโลก ด้วยแรงดันทางธรรมชาติ และเกิดการแข็งตัวลงอย่างรวดเร็วทำให้เกิดการแตกเป็นแท่งหินอีกทั้งสถานที่แห่งนี้ถือเป็นน้ำตกเพียงแห่งแรกและแห่งเดียวของประเทศไทยที่มีการค้นพบเหมาะกับการค้นคว้าทางด้านธรณีวิทยา